นี่เดี๋ยวอายห้างหนึ่ง
ไปดูห้างนั้นพอ ไป
หากินของสูงเด้อจ้ามื้อนี้ ตามประสาโควิดระบาด
เดี๋ยวห้างปุ่น
อันเดลูกพี่ อันเด
เดี๋ยวห้างไหน
หลายหลายจ้ะ
ไปห้างปุ่น
หลายคัก ฮังมดแดงอะ กำลังเริ่มออก
ห้างนี้บ่มีไข่ บอกพี่น้องแน่ ไร่ชัชครับ เทพบุตรกลองยาวครับ สวนยางชัชครับ เทพบุตรกลองยาว
อันสวนยางผู้ใดผู้ แต่ว่าอันชัดเด้อ เพิ่นมาแหย่ แตกแล้วจ้า หากินไปจั่งซี้ล่ะ อีสานบ้านเฮาบ่อึดแนวกินดอก จักหน่อยก็ยามหน่อไม้ ยามกบ ยามเขียด พี่น้องเอ้ย บ่อึดแนวกินดอก ไข่มดแดงกิโลละ 500 จ้า บ่ได้ซื้อเขากินดอกจ้าพี่น้อง หากินเอง
บอกเพิ่นแหน่ บ่อยากเห็ด เห็ด บ่อยากเห็ด อยากแต่ไข่มดแดง
บ่อยากเห็ด อยากแต่ไข่มดแดงว่าซั่นพี่น้อง
เห็ดอยู่ต่ำ
<laughs> มันหากินง่ายโพด
เห็ดมันอยู่ต่ำ ไข่มดแดงมันอยู่สูง
อยากแนวมันอยู่สูงๆ พู้นน่ะ อ้นโตนเอ็นเต้นอยู่พี่น้อง หลายหลาย จักไฮ่ยางผู้ใดบุ เขาเจ้าเซากรีดล่ะ มันบ่เป็นราคา พี้ฮังหนึ่ง อยู่บ่สูงจ้ะ มันลม มันย้ายลงมาต่ำ หาไปเรื่อยๆ จ้า ซ้ำมันค่ำ อยู่บ้านก็จักสิเฮ็ดอิหยัง นอนซื่อๆ นอนกักโตอยู่บ้าน นอนไปนอนมาจักหน่อยก็ท้องซั้นตั่ว กักโตโดนหลาย
อ้อมออกเป็นบ่ อ้อมไปหารถ
พุ้นเด้ฮังหนึ่ง
เอ๊ะ ฮังน้อยเด้อ
ฮังน้อยบ่เอาบ่ มันน้อยบ่เอาโพดว่าซั่น เอาแต่อันใหญ่ๆ มักของใหญ่ เข้าป่าก็มีไข่มดแดง มีหน่อไม้ ลงท่งลงน้ำก็มีกุ้งหอยปูปลาบ่อึดดอกค่ะ ส่ำสิกินนี่ พู้นฮังหนึ่งสองฮังอยู่ทางพู้น พู้น ย่างลงไปอีก นอนกักโตอยู่บ้านเบื่อก็มาหาลงท่ง อยู่ท่งอยู่ท่าเฮาบ่มีดอกจ้า โควิดน่ะ มีแต่โควิดนี่ล่ะ สองฮังสามฮัง พู้นฮังหนึ่งอยู่ต่ำๆ พู้น เอาส่ำนี้เนาะจ้า เดี๋ยวจั่งค่อยเบิ่งคลิปใหม่ คลิปต่อไป เดี๋ยวสิลงให้เบิ่งว่าได้หลายปานใดมื้อนี้